กัมพูชาเนี่ยนะบิดเบียนความจริงมาตลอด ทั่วโลกต่างชาติเขาก็รู้กันว่าอันไหนจริงอันไหนปลอม เจอความจริงเข้าไปครับ ถึงกับหน้าซีดเลยทีเดียวครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเรามาฟังคลิปนี้กัน สวัสดีครับ พบกับผม Narong Channel เขมรเนี่ยก็โกหกชาวโลกไปทั่วนะครับทุกคนบิดเบียนความจริงนะครับทำอะไรก็เกินจริงมากเกินไปนะครับ ไม่มีเรื่องจริง มีแต่เรื่องปลอมทั้งนั้นนะครับ หลังจากที่เขมรเนี่ยพยายามที่จะประณามประเทศไทยนะครับ ต้องบอกเลยว่าตอนนี้สถานการณ์เนี่ยรอบ2เนี่ยก็น่าจะมีนะครับทุกคนหลังจากที่ฝั่งกัมพูชาเนี่ยก็ได้ ผิดอีกแล้วนะครับ ผิดสัญญาอีกแล้วนะครับ เป็นฝ่ายยิงไทยก่อน แต่ฝั่งของฮุนเซนนะครับ ก็บิดเบียนความจริงอีกเช่นเคยครับ ไม่มีอะไรที่เป็นความจริงเลยนะครับทุกคนบิดเบียนกันไปมั่วนะครับ หวังที่จะประณามประเทศไทยนะครับ กล่าวหาว่าไทยเนี่ยเป็นฝ่ายยิงก่อนว่างั้นนะครับนะหลังจากที่โซเชียลเนี่ยก็ได้จับผิด ฝั่งกัมพูชามาหลายครั้งนะครับ เพราะต่าง ชาติเนี่ยชาวโลกเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วว่ากัมพูชาเนี่ย สร้างสถานการณ์ แล้วก็ถ่ายคลิปกันเอง แล้วก็ทำกันเองนะครับ หวังที่จะให้ไทยเนี่ยเป็นฝ่ายผิดให้ได้นะครับนะนี่ครับทุกคนล่าสุดวันที่ 27 กันยายนนี่ครับ 2568 นะครับ ก็ฝั่งรมวนะครับต่างประเทศนะครับ ก็ได้มาแสดง จุดยืนไทยต่อเวที UN เลยนะครับนะย้ำยึดมั่นสันติภาพนะหลังที่กัมพูชาเนี่ยกล่าวหาว่าไทยเนี่ยเป็นคนยิงก่อน นะครับ นี่นะครับทุกคนนะ นายสีหศักดิ์นะครับ พวงเกตแก้วนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ก็ได้ขึ้นกล่าวถ้อยแถลงต่อที่ประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาตินะครับ เพื่อที่จะ ได้ชี้แจงท่าทีของประเทศไทยนะครับ ต่อสถานการณ์แนวชายแดนกัมพูชา นะที่กำลังเกิดขึ้นและมันกำลังจะเกิดขึ้นอีกรอบที่2นะครับ โดยเน้นย้ำนะครับถึงความมุ่งมั่นของประเทศไทย เพราะว่าประเทศไทยนะครับก็ยึดมั่นกลไกและแนวทางสันติภาพมาโดยตลอดนะครับ แต่ว่าในทางกัมพูชาเนี่ยเขาไม่สันติภาพกับไทย นะโอ้โหนี่แหละครับ ก็คือการกล่าวขึ้นครั้งนี้นะครับ ก็มีขึ้นมาหลังจากที่ผู้แทนฝ่ายกัมพูชาเนี่ย ได้กล่าวหาว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นฝ่ายยั่วยุให้เกิดความขัดแย้งนะและลอกใหม่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา นะครับ แล้วอีกอย่างนะครับในถ้อยแถลงเนี่ยก็ นายสีหศักดิ์นะครับก็ได้ระบุถึงมุมมองของฝ่ายไทยนะครับว่าท่าทีของกัมพูชานะที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการแสดงบทบาทของผู้ที่ถูกกระทำ และมีการกระทำที่ยั่วยุอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดซึ่งสวนทางกับสิ่งที่เคยกล่าวไว้ก่อนหน้านี้ อย่างไรก็ตามนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยก็ยังได้ยืนยันต่อนะครับนะอย่างชัดเจนเลยนะครับว่าประเทศไทยเนี่ย ยังคงยืนหยัดในแนวทางการแก้ปัญหาอย่างสันตินะและมุ่งมั่นที่จะใช้กลไกการเจรจาที่มีอยู่เพื่อที่จะคลี่คลาย ความขัดแย้ง ระหว่างชายแดนไทยกัมพูชา นะครับนะนี่แหละครับทุกคนคือกัมพูชาเนี่ยเขาโกหกนะโกหกทุกคนเลยนะครับนะเขาคิดว่าทั่วโลกเนี่ย เอาตรงๆอ่ะโง่ถ้าพูดภาษาชาวบ้านอ่ะ <laughs> พวกมึงจะหลอกเด็กอ่ะ มึงเห็นคนอื่นโง่เหมือนตัวเองไม่ได้ นะครับเพราะว่าทั่วโลกเนี่ยเขารู้ นะครับเขารู้กันหมดแล้วว่าเขมรเนี่ย จับฉาก ตั้งฉากเองทำเองโกหกเองบิดเบียนเองนะหวังที่จะให้ทั่วโลกเนี่ยประณามไทยแค่ฝ่ายเดียวให้ตัวเองอ่ะรู้สึกว่าตัวเองอ่ะเป็นฝ่ายถูกกระทำว่างั้น หลังจากที่ประเทศไทยนะครับได้พูดเสร็จนะครับก็เสียงปรบมือให้ไทยเนี่ยโอ้โหทุกคนดังลั่นห้องประชุมเลยนะครับนะนี่แหละ นะเขาถึงเรียกว่าความจริง นะครับความจริงก็คือความจริงคือคนจะโกหกอ่ะโกหกไม่ได้ตลอดหรอกนะครับถ้าคนโกหกเนี่ย แค่จับผิดแค่นิดเดียวนะครับมันจะพูดไม่เหมือนเดิมนะครับทุกคนคนโกหกจะพูดไม่เหมือนเดิมนะเหมือนแบบจะจับจุดเอาอะนะครับจะจับจุดเอาอะ อย่าว่าอย่างนี้งั้นเลยนะครับนะสิ่งที่เขมรพยายามที่จะบิดเบียนนะทุกคนเด็กอนุบาลเขายังดูออกเขายังรู้ออกเลยนะครับนะเขายังดูออกเลยเพราะว่าเด็กตอนนี้เขาดูข่าวชายแดนไทยกันเยอะมากมายเลยนะครับนะคนไทยนะครับเด็กคนไทยเนี่ยเขาก็ติดตามสถานการณ์เหมือนกันนะครับเด็กไทยไม่ได้โง่นะ เด็กไทยไม่ได้โง่นะครับหลายๆคนเนี่ยยังติดตามสถานการณ์อยู่เรื่อย นะครับก็ส่งกำลังใจให้กับ ทหารไทย อย่างไรก็ตามนะครับแอดก็โอ้โหขอบคุณมากนะครับสำหรับท่านศรีหศักดิ์นะครับต้องบอกเลยว่าท่านเนี่ยได้ทำการบ้านมาอย่างดีนะครับและรวดเร็วมากๆนะครับก็คนไทยเนี่ยโอ้ก็แสดงความยินดีนะครับแล้วก็ดีใจนะครับถือว่าท่านเนี่ยเตรียมตัวดีนะครับชื่นชมมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะบ้านหนองจานนะครับก็ตามคาดนะครับสำหรับคนไทยเขาก็รู้อยู่แล้วว่าตามคาดจริงๆนะครับเพราะว่าเขมรเนี่ยคือเขาต้องมาไม้นี้อยู่แล้วนะครับไทยเราเนี่ยต้องรู้ทันนะว่ามีหลักฐานยืนยันไม่ใช่กล่าวลอยๆแบบเขมรนะครับเพราะว่าไทยเนี่ย หลักฐานชัดเจนแล้วก็หนาแน่นมากๆนะตามคาดจริงๆนะคนไทยเขารู้ทัน สำหรับเรื่องนี้นะครับการประชุม UN ครั้งนี้นะครับสำหรับแอดแล้วเนี่ยก็นี่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ได้ฟังข่าวจากรัฐบาลไทยเนี่ยแล้วรู้สึกว่า รู้สึกว่าโล่งอกอะสบายใจแล้วก็ไม่เครียด นะครับนะไม่เครียดเหมือนกำลังมองเห็นแสงสว่าง มองเห็นแสงสว่างแล้วนะครับนะก็ที่ผ่านมาแล้วก็เราก็รู้สึกว่ารัฐบาลไทยของเราเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะก็งอยๆแงๆเหมือนกันนะครับกว่าจะออกมาได้นะครับที่ผ่านมานะครับพอเราเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยโอ้โหเราก็รู้สึกดีนะ ถ้าใครได้ฟังที่ท่าน ได้พูดนะครับก็จะรู้เลยว่าการตอบกลับของสถานการณ์เฉพาะหน้าของท่านเนี่ยคือตอบกลับได้รวดเร็วมากนะครับแล้วก็ตรงประเด็นนะก็ฉับพลันรุนแรง หนักแน่นด้วยนะครับต้องเรียกว่าคือเอาจริงอ่ะคือด่าแบบสุภาพสุภาพอ่ะนะด่าแบบสุภาพสุดๆนะครับนะก็คงไม่เข้าหัวของผู้แทนเขมรหรอกครับเขาคงหน้าซีดอ่ะ ฝั่งเขมรคงนั่งแบบอึ้งอ่ะนั่งหน้าซีดอ่ะ และอีกหนึ่งอย่างครับทุกคนสังเกตไหมครับตอนที่ประชุมนะครับทุกคนนะ กล้องเนี่ย จะซูมไปที่หน้าตัวแทนของเขมรหลายรอบมากนะทุกคนสังเกตนะครับในขณะที่ UN เนี่ย ปรบมือให้กับไทยนะครับให้กับท่านสีหศักดิ์ดังลั่นห้องเลยนะโอ้โหนี่แหละครับทุกคนแต่ฝั่งกล้องนะครับซูมไปที่หน้าตัวแทน ของเขมรนะครับโอ้โหซีดนะเขาเรียกว่าซีดหน้าซีดกลางเวทีเลยนะครับยังไงก็ขอชื่นชมนะครับท่านมากๆนะครับนะท่านก็คือคนไทยที่มีคุณภาพสูงมากๆเลยขอชื่นชมนะครับถ้าจะให้ดีที่สุดก็อยากให้รัฐบาลไทยเนี่ยควรเสนอข่าวแบบนี้หน่อยให้สื่อต่างชาติแล้วประชาชน ต่างชาติเนี่ยเขาได้รับรู้บ้างนะประชาชนของชาวโลกแต่ละประเทศเนี่ยจะได้ร่วมกันประณามเขมรบ้างนะครับ นะให้รวดเร็วเหมือนแบบนี้บ้างนะครับโอเคครับทุกคน เป็นยังไงบ้างหลังจากที่ทุกคนได้ฟังแล้วนะครับก็ตบมือให้กับทีมงานกระทรวงการต่างประเทศนะครั้งนี้นะก็ถือว่าแอดก็ เชื่อมั่นในหน่วยงานนี้มาตลอดนะแต่ช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็อยู่ภายใต้ ผู้นำที่ ไร้ศักยภาพนะครับก็เลยทำให้การทำงานเนี่ยเป็นไปด้วยความยากลำบากเท่านั้นเองนะครับต้องระมัดระวังทั้งภายนอกและภายในบ้านตัวเองด้วยนะครับพอเปลี่ยนผู้นำก็ กวัดแกว่งนะได้เต็มที่ <laughs> ทุกคนต้องเต็มที่แบบนี้นะครับคนไทยก็ได้เห็นแสงสว่างนะครับขอชื่นชมนะครับท่านรมต.ต่างประเทศของไทยท่านนี้ด้วยนะครับนะขอเสียงตบมือครับทุกคนครับมาทุกคนเรามาฟัง คอมเมนต์นะครับของชาวโซเชียลกันดูนะครับว่าเขา มีความคิดเห็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์แรกเลยนะครับคอมเมนต์แรกคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหได้ฟังแบบนี้แล้วชื่นใจจริงๆขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณท่านมากๆเลยครับด้วยความเคารพครับขอชื่นชมครับเลิศสุดฤทธิ์เลยค่ะทำเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ประชาชนเถอะครับนี่ครับความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่าพอไทยจะเปิดเพียง 10% ค้านกันทั่วประเทศแล้วเป็นไงล่ะตอนนี้พากันหน้าซีดเลยใช่ไหม ความคิดต่อมานะครับคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าอนุทินตั้งรมต.ต่างประเทศไม่ผิดตัวจริงๆนี่แหละคนคุณภาพที่ผู้นำรัฐบาลควร ค้นหาคนแบบนี้เข้ามาใช้งานร่วมบริหารประเทศชาติสุดยอดครับท่านสีหศักดิ์ขอตบมือให้ครับนะก็ เราก็ต้องรอดูกันยาวๆนะครับทุกคนนะความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่าได้ฟังแล้วน้ำตาซึมเลยครับในที่สุดก็มีคนกล้าออกมาพูดต่อหน้าชาวโลกขอบคุณท่านมากๆนะคะ ความคิดต่อมานะครับคนนี้นะเขาบอกว่า ท่านทันเกมดีมากครับขอบคุณท่านรมต.ต่างประเทศคนนี้ขอบคุณจากใจความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่าแบบนี้แหละครับท่านบทบาทของรมต.ต่างประเทศที่กระผมและคนไทยส่วนใหญ่ต้องการนี่แหละครับขอบคุณขอตบมือให้ท่านรัฐมนตรีสีหศักดิ์ชอบคำว่า full stop จบนะนี่คือแผ่นดินไทย ความคิดต่อมานะครับคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าสง่างามสมศักดิ์ศรีที่เป็นตัวแทนประเทศไทยจริงๆ ท่านกล่าวใน UN ได้ดีมากครับรักษาเกียรติภูมิของประเทศไทยสุดยอดมากๆท่านคือรมต.ต่างประเทศที่คนไทยรอคอยจริงๆ ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขามาบอกว่ายอมรับเลยนะครับว่านายกหนูเนี่ยเลือกคนมาเป็นรัฐมนตรีส่วนใหญ่เนี่ยได้ดีมากๆๆๆๆอันนี้เนี่ยขอชมจากใจท่านรมต.ต่างประเทศคนนี้ถือว่าถูกคนถูกงานครับความคิดต่อมาคนนี้บอกว่าพูดแบบนี้นะถูกใจคนไทยมากเลยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยคนก่อนๆนะมัวแต่เกรงใจเขมร ทำอะไรก็ไม่รู้เอะอะเอะช้าก็ช้าพูดแบบนี้ผมขอยกมือให้เลยนะครับขอบคุณ ความคิดต่อมานะคนนี้เนี่ยเขาบอกว่า มีใครเหมือนผมบ้างไหมครับ รัฐมนตรีท่านเนี้ย เปรียบกับคนก่อนหน้านี้ที่ทำเอาคนไทยหดหู่สิ้นหวัง มันดูเหมือนว่ามากันคนละโลกเลย แบบนี้ทำให้เปลวเทียนแห่งความหวังของคนไทย ที่กำลังริบหรี่กลับกลายเป็นสว่างโชติช่วงขึ้นมากระทันหันทันทีแค่เปลี่ยนคนเท่านั้น สรุปได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับตัวบุคคลจริงๆคราวหน้าเลือกตั้งก็ดูดูกันบ้างนะครับมีเกียรติมีกินมีศักดิ์ศรีที่เคยหาเสียงผมก็หลงเชื่อ แต่กลับทำตรงกันข้ามทุกข้อ ไปที่ชอบที่ชอบเถอะนะ อย่าได้มาหลอกหลอนกันอีกเลย จะทำบุญอุทิศไปให้นะ <laughs> โอ้โห ไอ้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเนี่ยมันคุ้นๆนะครับ คนไทยเนี่ยจะต้องมีเกียรติมีศักดิ์ศรี จบปริญญาตรีเนี่ยจะต้องมีเงินเดือน 200 นะครับ ค่าแรงก็จะได้ 500 ถึง 600 ขึ้นไปนะครับนะ ใครที่ เราจะไปขุดดินใช่ไหม ไปขายดินขุดดินสร้างรายได้ โอ้โห มีอะไรฮาๆอีกไหมประเทศไทย ความคิดต่อมานะครับ ทุกคน คนนี้นะเขาบอกว่าที่ท่านพูดมาทั้งหมดเนี่ย มันคือผลงานของไทยที่เห็นได้ชัดเจนอยู่แล้ว ไม่จับต้องได้ ไม่ใช่แค่ลมปาก เหมือนกัมพูชา บิดเบียนไปทั่ว คนเขารู้กันหมด โกหก คนทั้งทั่วโลก โอ้โห ความคิดต่อมาคนนี้ครับว่าบุญของประเทศที่หลุดพ้นจากรัฐบาลเพื่อเขมร ไม่นั้นคงจะไม่สามารถมีท่านทูตที่ดีรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติแบบนี้ได้ ความคิดต่อมานะคนนี้เขาบอกว่าฟังแปลมาแล้ววันนี้ไทยพูดได้ดีมากๆค่ะ มีถามเขมรกลับด้วยว่าต้องการสันติภาพหรือไม่นะเขมรก็คงบอกว่า พอพูดในแนวเขาก็บอกว่า คือไม่ต้องการสันติภาพ ต้องการดินแดนคืน อยากได้ดินแดนคืน นั่นมันดินแดนของไทย ความคิดต่อมานะครับ คนนี้เขาบอกว่าสิ่งที่คุณสีหศักดิ์พูดเนี่ยคือข้อเท็จจริงที่ถูกต้องที่สุด และถ้าต่างชาติต้องการหลักฐาน ไทยก็มีพร้อมเสมอที่จะเปิดเผยให้กับชาวโลกทั่วโลก ได้เห็นได้รับรู้ว่าไทยคือเหยื่อที่ถูกเขมรกระทำที่แท้จริง ความคิดต่อมานะครับ คนนี้เขาบอกว่าท่านทรงฤทธิ์บอกว่าท่านสีหศักดิ์เนี่ยเก่ง สมกับคำอวยจริง ตอบโต้ได้ตรงประเด็นชื่นชมครับ ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่าท่านไม่ได้แก่เพราะกินข้าว เฒ่าเพราะอยู่นาน แต่อุดมการณ์ด้วยความเก๋าและกึ่นขอแสดงความนับถือและเคารพในความรู้ความสามารถท่านด้วยนะครับ ขอปรบมือให้ท่านรมต.กระทรวงต่างประเทศด้วยค่ะ ความคิดต่อมานะครับคนนี้เขาบอกว่าโคตรสง่างามเลยคำพูดแทนคนไทยทั้งประเทศ ขอบคุณมากครับท่าน ความคิดต่อมานะครับ คนนี้นะเขาบอกว่าขอบคุณท่านรัฐมนตรีขอบคุณที่เอาความจริงที่หาไม่ได้จากรัฐบาลที่มีผลประโยชน์ร่วมกับกัมพูชา ท่านเป็นตัวแทนของประเทศไทยอย่างแท้จริง ขอให้รักความดีนี้ เหมือนเกลือรักษาความเค็มเอาชนะความเท็จด้วยความจริง ความจริงชนะทุกอย่าง ขอให้ท่านรัฐมนตรีมีสุขภาพแข็งแรง เจริญก้าวหน้าทุกด้านมีความสุขอยู่เป็นความหวังของประเทศไทย เป็นที่พึ่งในยามที่หาแทบไม่ได้จากนักการเมือง นักการเมืองไม่ว่าจากยุคเก่าหรือยุคใหม่ ควรดูท่ารัฐมนตรีต่างๆประเทศท่านนี้เป็นตัวอย่างด้วยนะครับ นี่แหละครับเป็นความคิดเห็นนะครับของชาวโซเชียลของประเทศของคนไทยนะครับที่มาได้มาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ส่วนที่ทุกคนเนี่ยได้ฟังกันแล้วเนี่ยทุกคนมีความคิดยังไงก็ลองคอมเมนต์กันดูนะครับโอเคครับยังไงก็ขอชื่นชมนะครับท่านรมต.ต่างประเทศนะครับที่ได้ กู้ศักดิ์ศรีให้กับประเทศไทยและก็ให้กับคนไทยทุกคนนะครับโอเคครับถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องของผม Narong Channel ด้วยนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า Narong Channel สวัสดีครับ